โอ้ยแล้ว
เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ผมอยากจะ อยากจะร้องกับทุกคน เป็นเพลงที่ รู้สึกว่าไม่เล่นไม่ได้จริงๆ ถึงค่าลิขสิทธิ์จะแพงมากๆก็ตาม
เบาๆหรือเปล่า จ่าเจมเบาๆแต่มันจะตกสตาร์ท
ผมจะสู้เพื่อจะร้องกับทุกคนในวันนี้
ร้องหลบลิขสิทธิ์ไปเลยค่ะ
ขอสาวเสียงหน่อย Good time with you.
ไม่มีใครกล้าร้องดัง ยาวๆลูกยาวๆ
ต่อไปเป็นเพลงของพวกเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะร้องเพลงนี้เสมอ ระหว่างทางของผมจะมีพวกคุณตลอดไปและระหว่างทางของพวกคุณก็จะมีผมตลอดไปผมเชื่อ